เธอเองเหรอ เธอคิดจะฆ่าใคร ถามฉันว่าจะฆ่าใครเหรอ นายว่าใครล่ะ ฉันรักนายขนาดนั้น นายกลับไปคบกับหลานสาวตัวเองนั่นนะ เสี่ยชิง ที่ทำแบบนี้ เธอรู้ผลร้ายที่จะตามมาใช่ไหม ฮึ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ ฉันก็จะบอกความจริงกับเธอ ก่อนเธอจะเข้าคุกละกัน ฉันกับเสี่ยวอ้ายไม่ได้เป็นอากับหลานสาวกันหรอก เราเป็นสามีภรรยากัน อะไรนะ หล่อนพยายามค่ะ พวกนายไปจัดการตามกระบวนการกฎหมายเลย ครับ ครับ คุณชายสี ไม่นะ ต้องไม่ใช่อย่างนี้ ปล่อยฉัน ฉันไม่อยากเข้าคุก ปล่อยฉันไปนะ ทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง แล้วไปใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีนะ เป็นเพราะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเราขึ้น เขาถึงได้พูดกับเชี่ยชิง ว่าเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆหรอ ตลอดมานี้ทำไมถึงได้เป่าประกาศไม่ได้ ว่าฉันเป็นภรรยาของมู่จ้านเป่ย มันเป็นเพราะอะไรกันนะ ไม่ ฉันจะคิดเรื่องนี้ต่อไปไม่ได้ เสี่ยวอ้าย เป็นไรไป ปวดหัวเหรอ เสี่ยวอ้าย เธอจะไปไหนน่ะ รอฉันด้วยสิ เสี่ยวอ้าย เฮ้อ การจะเล่นน้ำในวันนี้ ล่มไม่เป็นท่าเลย เสี่ยวอ้าย เป็นอะไรไป เสี่ยวยี่ ฉันกลัวมากเลย ว่าหวานซูคนนั้นจะกลับมา ฉันกลัวว่าฉันจะไม่ได้อยู่ข้างกายมู่จ้านเป่ยอีก ฉันกลัวมากเลยจริงๆ เสี่ยวยี่ ฉันควรทำยังไงดี อย่ากลัวเลย เสี่ยวอ้าย ถ้าผู้หญิงคนนั้นกลับมาแล้วก็ ฉันจะหาวิธีช่วยเธอเอง อย่าลืมสิ ว่าคุณชายมู่ก็คอยสนับสนุนช่วยเหลือเธออยู่แล้วนะ ที่จริงแล้ว ฉันไม่อยากให้เธอคบกับมู่จ้านเป่ยหรอก ความรักแบบนี้ มันน่าเจ็บปวดใจเกินไปจริงๆ เธอ เสี่ยวอ้ายยังรู้สึกกลัวอยู่นิดหน่อย เธอยังรู้สึกไม่ปลอดภัยน่ะ ยายนี่คงกลัวมากจริงๆ ช่างเถอะ พรุ่งนี้ฉันก็จะไปอยู่แล้ว ให้เขาได้สงบใจลงสักหน่อยละกัน มู่จ้านเป่ย มู่จ้านเป่ย อย่าทิ้งฉันไปนะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่อยู่ มู่จ้านเป่ยไปไหนแล้วล่ะ มู่จ้านเป่ย มู่จ้านเป่ย คุณชายมู่เขาออกไปแล้วล่ะค่ะ เขาไปแล้ว คุณนายคะ คุณนายน้อย ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าคะ ฉันต้องเข้มแข็ง ถึงจะเป็นภรรยาของมู่จ้านเป่ยได้ ฉันต้องทำให้มู่จ้านเป่ยรักฉันให้ได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้2 สัปดาห์ต่อมา บ้านตระกูลมู่หลังเก่า คุณพ่อให้ฉันมาที่นี่ อ้ายเสียวอ้ายก็อยู่ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้สภาพจิตใจของเสี่ยวอ้ายดีขึ้นหรือยังนะ คุณพ่อว่ามันตลกมากเลยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่ายายหนูคนนี้ทำให้ฉันมีความสุขได้จริงๆ ฮ่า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 เฮ้อ เหมือนว่าเธอจะดีขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวฉันช่วย ขอบคุณครับพี่สะใภ้ เราก็คนกันเองทั้งนั้น ไม่ต้องเกรงใจหรอก รีบไปนั่งโซฟาเถอะ ผมกลับมาแล้ว ไปนั่งข้างๆภรรยาแกสิ คุณพ่อเรียกผมกลับมา ทำไมครับ คืนพรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงในแวดวงธุรกิจ แกจะต้องไปเป็นตัวแทนบริษัทมู่กรุ๊ปของพวกเรา ให้ผมไปเหรอ ตลอดมานี้ งานพวกนั้นคุณพ่อก็ให้พี่ใหญ่ไป ไม่ใช่เหรอ ให้พี่ใหญ่ไปเถอะครับ ใช้ให้แกไป แกก็ไปซะสิ นี่ก็แค่งานสังคมงานหนึ่งก็แค่นั้น แกก็พาเสี่ยวอ้ายไปเที่ยวเล่นด้วยก็ได้ ผม น้องสี่พรุ่งนี้พี่ใหญ่ต้องออกไปต่างเมือง เธอไปเถอะ จะได้ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ด้วย งั้นก็ได้ แต่พูดไว้เลยนะ ว่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น เราจะต้องทำอะไรกันหรอ กิน กินให้อิ่ม อิ่มแล้วก็กลับ ฮะ อะไรนะ ก็ดี มันก็ดีกว่าต้องไปฝืนใจคุยกับคนที่ไม่รู้จักแล้วนะ ว้าว ท่าทางดูไม่เลวเลย งั้นฉันจะเริ่มแล้วนะ อันนี้ท่าทางดูน่าอร่อยนะ ค่อยๆกินอยู่ตรงนี้นะ อย่าวิ่งเล่นไปไหนนะ ฉันจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง นั่นเธอเหรอ เซียวาน นั่นเธอใช่ไหม หรือว่าฉันคิดถึงเธอมากเกินไป จนมองคนอื่นผิดเป็นเธอน่ะ เซียวาน คุณ เซียวาน ฉันไง ฉันคือมู่จ้านเปย คุณคะ ช่วยให้เกียรติด้วยนะคะ คุณทำฉันเจ็บนะคะ ฉันไม่รู้จักคุณจริงๆค่ะ กรุณาปล่อยมือด้วย เซียวาน ทำไมเธอต้องแสร้งทำไม่รู้จักฉันด้วย แล้วก็ทำไมเธอถึงได้อยู่ที่นี่ ไม่ เธอก็คือเสี่ยวานของฉัน ฉันรู้ว่าเธอเกลียดฉัน แต่อย่าทำเป็นไม่รู้จักฉันเลย ได้ไหม คุณคะ ช่วยใจเย็นก่อนได้ไหมคะ เซียวาน ขอโทษนะ เธอเกลียดฉันก็ตบตีฉันได้เลยนะ แต่อย่าทำเป็นไม่รู้จักฉันอย่างนี้เลย คุณคะ ฉันน่ะ อ้า นี่อะไรนะ ใครทำร้ายเธอจนเป็นอย่างนี้ ฉันจะแก้แค้นให้เธอเอง คุณ ฉันทนคุณมามากพอแล้วนะ หวังว่าคุณจะปล่อยฉันสักที ไม่งั้น ฉันจะตะโกนเรียกคนอื่นนะ เสี่ยวอ้าย นี่ คนคนนั้นคือคนรู้จักของคุณใช่ไหมคะ เสี่ยวอ้าย ถ้าตามเสี่ยวอ้ายไป แล้วหวันซูล่ะ แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรกับเสี่ยวอ้ายล่ะ คุณรีบตามเข้าไปสิ ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะเข้าใจผิดอยู่นะคะ จำไว้นะ ฉันไม่อนุญาตให้เธอไปจากเมืองนี้นะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะพลิกหาทั้งโลก ฉันจะตามหาเธอทุกซอกทุกมุม ถึงฉันจะเป็นหวานซู แล้วยังไงหรอ ฉันไม่อยากกลายเป็นคนที่ทำลายอนาคตของนาย หรือเป็นคนที่ทำลายความรักของนายกับครอบครัวของนายหรอกนะ จ้านเป่ย ฉันไม่ใช่หวานซูคนเดิมแล้ว ฉันจะครอบครองนายอย่างเห็นแก่ตัวไม่ได้อีกแล้ว นายก็ไม่ต้องมาตามหาฉันแล้ว ปล่อย ปล่อยฉันนะ ไปหาหวานซูของนายซะสิ ฉันไม่ต้องการให้นายมาสนใจ เสี่ยวอ้าย เธอรู้ว่ามีคนชื่อหวานซูได้ยังไง ใครเป็นคนบอกเธอ ใครบอกฉันเหรอ คนคนนั้นก็คือนายไม่ใช่หรือไง ฉันเหรอ เป็นไปไม่ได้ ในคืนแรกของเรา คืนนั้นนายกอดฉันไว้ แต่ปากกลับเรียกร้องชื่อของเขา นายเข้าใจความรู้สึกของฉันในตอนนั้นบ้างไหม มันคือความรู้สึกที่เจ็บปวด เจ็บปวดจนหัวใจแตกสลาย เสี่ยวอ้าย เป็นเรื่องจริงเหรอ ทำไมฉันถึงได้ มู่จ้านเป่ย ฉันต้องการอยู่คนเดียว หลีกทางให้ฉันด้วย หลีกไป ระวัง ฉันไม่ใช่คนที่มู่จ้านเป่ยรัก แต่ก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาได้ ถึงเขาจะรักคนอื่น ฉันก็ไม่สน แต่ให้ทำยังไงได้ แต่ฉันรักเขานี่ เซียว คุณไม่มีเวลาแล้ว รีบพาเขาไปโรงพยาบาลเถอะ จริงสิ ไปโรงพยาบาล ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละ โรงพยาบาล กำลังผ่าตัด เพราะฉันแท้ๆ เพราะฉันแท้ๆเลย ฉันมันไม่ได้เรื่อง ฉันไม่ดีพอที่จะปกป้องเธอได้ ทำไมเสี่ยวหวานต้องทำเป็นไม่รู้จักฉันด้วย แล้วบาดแผลบนตัวเธอนั่น เกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันต้องสืบหาคนทำให้ได้ เสี่ยวอ้ายเป็นยังไงบ้าง วางใจได้ครับ รถเบรกได้ทัน ถูกแรงกระแทกเล็กน้อย และกระดูกขาหักนิดน้อย นอนโรงพยาบาลสักเดือนนึง ก็ได้แล้วล่ะครับ เสี่ยวอ้าย เมื่อไรเขาจะฟื้นเหรอ รอให้ยาสลบหมดฤทธิ์ ก็น่าจะฟื้นในวันพรุ่งนี้ คุณต้องให้ฉันเฝ้าจนกว่าเขาจะออกจากโรงพยาบาล ภรรยาของนายโตแล้วไม่ใช่เหรอ ห้องตรวจ ช่วงนี้ฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการ เสี่ยวอ้ายฟื้นแล้ว ช่วยบอกเขาด้วย พอฉันจัดการทุกอย่างแล้ว ฉันก็จะกลับมาหาเธอทันทีเลย อ้า นายจะไปตอนนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้เช้า โทรไปแจ้งคนที่บ้านตระกูลมู่ด้วย โทร แต่ในเมื่อนายมีความต้องการพิเศษอย่างนั้น งั้นฉันไปบอกเสี่ยวยี่ก็น่าจะได้สินะ โถงทางเดินโรงแรม จ้านเปย จ้าน จ้านเปย เซียวาน ฉันมาแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ เงยหน้ามาให้ฉันดูหน่อยได้ไหม วานซู กล้าปฏิเสธฉันอย่างนี้ คอยดูวันนี้ ฉันจะตีเธอให้ตายเลย มีไอ้บ้าที่ไหนมาเนี่ย ออกไปซะ อย่ามารบกวนเวลาที่ฉันจะสั่งสอนผู้หญิงของฉัน อ้า เซียวาน ฉันอยู่ที่นี่ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปจากที่นี่นะ ไม่นึกเลยว่าเธอจะกล้านัดผู้ชาย มาลับหลังฉัน ฉันจะฟาดหญิงชั่วชายโฉดนี้ให้ตายคามือไปเลย ก็ดี อยากจะออกแรงอยู่เหมือนกัน แกรอความตายได้เลย แกรู้หรือเปล่า ว่าฉันคือใคร แกคือ คุณชายสี กระผมมีตาหามีแววไม่ ได้โปรด ฮะ คุณชายสี ผมผิดไปแล้ว คุณปล่อยผมไปเถอะ คุณพาผู้หญิงคนนี้ไปได้เลย มาร้องขอชีวิตฉันตอนนี้ ก็สายไปแล้ว ตอนที่แกทำร้ายเสี่ยววาน แกก็ควรคิดด้วย ว่าวันนี้จะมาถึงในสักวัน คุณชายซี ผมผิดไปแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ หยุด หยุดฟาดได้แล้ว หยุดฟาดได้แล้ว พอได้แล้ว เดี๋ยวเขาตายนะ ฉันกลัว ฉันกลัวมาก เสียวาน ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว เขาไม่ตายหรอก พอเถอะ นายรีบกลับไปเถอะ อ้า เซียวาน เธอหมายความว่ายังไง หรือว่าเธอยังอยากจะอยู่กับไอ้เดรัจฉานนี้ต่อไป ที่จริง ปกติเขาดีกับฉันมากเลย นายรีบกลับไปเถอะ ไม่อย่างนั้น ครอบครัวของนายจะเป็นห่วงเอานะ หวานซูกลัวว่า จะถูกคนในครอบครัวฉันรู้เข้า เธอกลัว ว่าฉันจะปกป้องเธอ จากนั้นแล้ว ก็ทำให้ฉันกับครอบครัวต้องทะเลาะกันเหรอ จ้านเป่ย ฉันไม่ไปกับนายหรอกนะ นายรีบไปซะเถอะ อ้า มู่จ้านเป่ย ปล่อยฉันลงนะ ฉันไม่อยากไปจากที่นี่ ปล่อยฉันลงนะ ไม่อยากจะไปจากที่นี่เหรอ เธออยากจะโดนฟาดจนตายที่นี่หรือไง ฉันจะโดนฟาดจนตาย มันก็ไม่เกี่ยวกับนาย ใช่ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันแล้ว ตอนนั้น ใครใช้ให้ฉันไปทำร้ายเธอกันล่ะ แต่ที่จริงก็เพราะว่าตอนนั้น ฉันทำร้ายจิตใจเธอ ตอนนี้ฉันถึงเป็นห่วงเธอมากกว่าเดิม ฉันจะชดเชยความเจ็บปวดที่ฉันทำให้เธอไปในตอนนั้นเอง นะ นายจะพาฉันไปไหน ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก โรงพยาบาล ฉันรู้ว่าเธอกลัวว่าคนในตระกูลมู่จะรู้ที่อยู่ของเธอ ตอนนี้ โรงพยาบาลเล็กๆนี่ จะไม่มีประวัติบันทึกการรักษาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บใดๆก็ตาม ขอบคุณนะ เซียวาน เธอไม่จำเป็นต้องพูดขอบคุณกับฉัน เข้าใจไหม อืม ฉันยังมีชีวิตอยู่นี่นา นี่มัน ฟื้นแล้วเหรอ ที่ต้องเอาขาห้อยเอาไว้ ก็เพื่อให้ฟื้นตัวเร็วน่ะ เสี่ยวอ้าย ฉันเป็นห่วงเธอมากเลยนะ ฉันก็สบายดี ไม่ใช่หรือไง มู่จ้านเป่ยล่ะ คือว่า เขา